สวัสดีครับติดตามที่นี่ลูกทุ่งกันเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้มีข่าวสารเรื่องราวของน้องไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินนะครับศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดซึ่งล่าสุดก็เตรียมขึ้นโชว์คอนเสิร์ตที่เดอะมอลล์โคราชนะครับชาวโคราชนครราชสีมาก็เตรียมตัวพบปะกับไรอัลกาจบัณฑิตได้เลยครับเป็นศิลปินที่งานรัดตัวมากๆเลยสำหรับศิลปินฉายาลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินเจ้าของเพลงรักเก่าข้างกองฟางและเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งที่ยอดวิวตอนนี้ก็มาแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีแม่ๆแฟนคลับติดตามฟังกันตลอดเลยอีกทั้งเป็นเพลงที่ติดชาร์ตคลื่นสถานีวิทยุทั่วทั้งประเทศด้วยครับทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคอีกด้วยเรียกว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยและนาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักรวมทั้งงานที่รัดตัวต้องแบ่งเวลาทั้งเรื่องเรียนและก็เรื่องงานอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับโดยล่าสุดไรอัลกาจบัณฑิตนะครับจะเดินทางไปโชว์เพลงเพราะๆที่เดอะมอลล์โคราชจังหวัดนครราชสีมาในวันพุธที่31สิงหาคมนี้อาจเป็นอีกเวทีหนึ่งนะครับที่ไรอัลเนี่ยขนเพลงเพราะๆในตำนานมาโชว์พลังเสียงลูกเอื้อนลูกคอให้แม่ๆได้ฟังกันแน่นอนครับถ้าย้อนกลับไปนึกถึงภาพบรรยากาศในวันที่ไรอัลกาจบัณฑิตสละแชมป์รายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคยุติลงที่200สมัยนั้นนะครับในนาทีนั้นเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ของรายการไมค์หมดหนี้ที่มีแชมป์ครองตำแหน่งมาอย่างยาวนานถึง200สมัยนับเป็นปรากฏการณ์ที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ยต่างพากันลุ้นแล้วก็เชียร์ชื่นชอบนะครับสำหรับแชมป์ขวัญใจมหาชนอย่างไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินจากเด็กหนุ่มธรรมดาวัย19ปีที่รักเสียงเพลงและการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจบวกกับพรสวรรค์ที่มีในตัวก้าวมาเป็นแชมป์จนถูกยกให้เป็นลูกชายแห่งชาติประจำรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคโดยในวันพฤหัสบดีที่30มิถุนายน2565นะครับทำเอาน้ำตาไหลกันทั้งสตูดิโอเลยนะครับเมื่อไรอัลประกาศขอยุติบทบาทแชมป์ที่200สมัยพร้อมเงินรางวัลสะสมจำนวน 5,436,889 บาททำเอาบรรยากาศในสตูดิโอพิธีกรเสนาลิงสมเกียรติจันทรามรวมถึงคณะกรรมการอย่างไฮอาภาพรเอชยาและสุนารีราชสีมาและก็ศิลปินเสริมโชคอย่างสิรินทรานิยากรถึงกับกลั้นน้ำตาแห่งความดีใจเอาไว้ไม่อยู่นะครับต่างพากันโอบกอดด้วยความรักพร้อมคำชื่นชมถูกใจในตัวลูกชายคนเก่งคนนี้ครับเรียกว่าบรรยากาศอิ่มเอมไปด้วยความประทับใจภาพแห่งความสุขไรอัลก้มลงกราบแทนคำขอบคุณพร้อมน้ำตาคลอด้วยความซึ้งใจก่อนเจ้าตัวนั้นเผยนะครับว่าผมเดินทางมาถึง200สมัยระหว่างทางได้ความรู้ความสุขมิตรภาพได้หลายๆอย่างและก็ได้พิสูจน์ตัวเองได้ทลายกำแพงของตัวเองสุดท้ายก็เดินทางมาถึง200สมัยเหมือนกับเราเปิดงานงานหนึ่งเราขึ้นมาร้องเพลงให้คนอื่นได้ฟังแต่ไปเรื่อยๆสุดท้ายงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาเพราะฉะนั้นวันนี้200สมัยผมก็ขอยุติการเป็นแชมป์ที่200สมัยครับผมพอแล้วครับเป็นคำพูดที่ทำให้แม่ๆหลายคนเนี่ยต้องอึ้งถึงกับการตัดสินใจของไรอัลเพื่อยุติการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยครับแต่อย่างไรก็ตามครับไรอัลกาจบัณฑิตก็ได้เป็นศิลปิน อย่างเต็มตัวเรียบร้อย ในสังกัดของค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ด และก็จะมีผลงานเพลงเพราะๆให้ได้ฟังกันอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว รวมถึงรายการต่างๆ ทางช่อง Workpoint ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ